สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Quick Guide ไอ ที EP สิบเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ Quick Guide ไอ ที จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Storybook นะฮะ ฟีเจอร์ใหม่ใน Gemini สำหรับเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ทดลองนะครับสำหรับ Storybook คอนเซปต์ก็คือเป็นหนังสือบอกเล่าเรื่องราวนะฮะ มีภาพประกอบพร้อมกับตัวเสียงบรรยายนะครับ ก็มีทั้งภาพทั้งเสียงและก็ตัวอักษร วันนี้ Quick Guide ไอ ที จะสาธิตวิธีการใช้งาน Storybook นะครับ สาธิตวิธีการลบ Storybook หรือลิงก์สาธารณะที่เคยแชร์ให้กับบุคคลอื่น พอเราแชร์ไปแล้วจะไปลบตรงไหน ต้องเข้าไปลบในการตั้งค่านะครับ เป็นอย่างไรวันนี้ไปดูกันครับ ขั้นแรกเราก็ไปก๊อปเนื้อหาก่อนเลยนะครับอาอาจจะเป็นพล็อตเรื่องนิยายต่างๆนะฮะ หรือว่าจะเป็นพล็อตของนิทานสำหรับเด็กก็ดีนะครับ
English. New tab. Google Gemini document. Out of it main Gemini Pro button navigation storybook button.
สองจุด
Storybook.
ตอนขอนที่นี่
ครับ เวลาเราเข้ามาใน
Edit multi.
Gemini นะครับ gemini dot google dot com g e m i n i dot g o o g l e dot com ครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กด Ctrl Home แล้วกดตัว B นะครับ ไปหา Storybook หลังจากนั้นกด Space Bar ครับ โดยปกตินะครับ คอมพิวเตอร์ของคุณผู้ชมก็จะมาโฟกัสอยู่ที่ช่องป้อนข้อมูลนะครับ เราก็วางเนื้อหาที่เราได้เตรียมไว้เลยนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของพล็อตเรื่องนะครับ แล้วก็ลักษณะของรูปภาพเป็นเนื้อหาคร่าวๆนะครับ ก็แล้วแต่เราจะออกแบบเลยนะครับ
Line feeds Gemini.
เพียงเธอ
กับผมก็ได้เนื้อหามาแล้วนะครับ เป็นเรื่องย่อละครเรื่องหนึ่งนะครับ ลองเอาเรื่องย่อมาทำเป็น Storybook ดูนะครับ ก็เพื่อความบันเทิงนะฮะ ตรงนี้กด Enter เลยนะครับ
Gemini, Gemini.
กำลังพิมพ์
อพอเวลาเรากด Enter ไปแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นข้อความกำลังสร้างนะครับ Storybook โดย Storybook เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวหนังสือครับ แล้วก็เสียงที่กดฟังได้นะครับ แล้วก็จะเป็นรูปภาพนะครับ ซึ่งเป็นการเจนภาพประกอบขึ้นมาโดย เอ ไอ นะครับ จากการสอบถามข้อมูลคนสายตาปกตินะครับ ก็พบว่าภาพที่ได้ครับ ก็สอดคล้องกับเนื้อหา นะครับ ก็เป็นภาพที่ smooth ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ
เวอร์ชันกำลัง
Button button gem head button button menu button button
หน้าถัด
button.
เต็มหน้าจอ
ครับ พอเวลาเราได้ Storybook มาแล้วนะครับ ข้อความก็จะแสดงอยู่ด้านล่างนะครับ
Button.
พิมพ์
Button.
เต็มหน้าจอ
ก็จะมีปุ่มเต็มหน้าจอ
Button.
หน้าถัดไป
หน้าถัดไป
Menu button collapse button unavailable. Menu button collapsed submenu.
หน้าปก
ครับ หน้าปก
Button button button.
พิมพ์
Button.
แชร์
Button.
ฟัง
อ่า เดี๋ยวเรามาลองฟังไปพร้อมๆกันนะครับ
กำลังโหลด
เพียงเธอ แปด ปีก่อนในคืนฝนพรำเด็กสาวนามว่า ไอร่ากำลังหวาดกลัวอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนที่ไม่หวังดี ทันใดนั้น ตะวันเด็กหนุ่มผู้กล้าหาญก็ปรากฏตัวขึ้น และช่วยเหลือเธอไว้ได้อย่างปลอดภัย ไอร่ารู้สึกประทับใจในตัวตะวันตั้งแต่วินาทีนั้น แต่แล้วทั้งคู่ก็ต้องแยกจากกันไปในคืนนั้นเอง
Button.
หยุดชั่วคราว
หลายปีต่อมาไอร่าย้ายเข้ามาเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ที่โรงเรียนใหม่ ที่นั่น เธอได้พบกับเพื่อนใหม่ชื่อ คาวตู และได้พบกับตะวันอีกครั้ง ในฐานะรุ่นพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น เรื่อยๆ ความรู้สึกของไอร่าที่มีต่อ
Button.
แชร์
ตะวัน
Story button.
หยุดชั่วคราว
ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น
ก็จะเป็นเนื้อหาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีภาพประกอบด้วย ถ้าเราดูแล้วโอเคนะครับ อยากจะแชร์เก็บไว้ หรือแบ่งปันให้เพื่อนๆได้อ่านนะครับ เราก็กดเลื่อนลูกศรบนนะครับ
Button.
แชร์
Storybook.
แชร์ Storybook นะครับ กด Enter ครับ
ลิงก์สาธารณะสำหรับ
Canvas.
ก็จะมีลิงก์สาธารณะสำหรับ Canvas นะครับ ก็
คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์
H T T P link H
จับคัดลอกลิงก์
button.
คัดลอกลิงก์
Button focused.
คัดลอกลิงก์สาธารณะ
ก็แท็บมาที่คัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นกด Space Bar นะครับ ก็สามารถที่จะนำลิงก์ส่งให้กับบุคคลอื่นนะครับ เข้ามาอ่าน Storybook ที่เรา Create ไว้ได้นะครับ
อย่าแชร์ไปที่แชร์ในปิด
Button.
หลังจากนั้นก็กดปิด button นะครับ
Main menu.
ครับวิธีการลบ Storybook นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ gemini dot google dot com อีกครั้งนะ
Draw Google Chrome ten of Google Chrome Navigation Landmark Settings Help button.
ครับ
กิจกรรมหนึ่ง
Of eleven.
ครับหลังจากนั้นนะครับ เราจะอยู่ที่ช่องป้อนข้อมูลนะครับ ก็ให้เรากด Escape ออกจากช่องแล้วก็กด Shift B มาหา Setting หรือการตั้งค่านะครับ
Google Gemini, Google
กิจกรรม
Menu item focus
ข้อมูลที่บันแอบสามการดำเนินการลิงก์สาธารณะของคุณห้า
Of eleven.
ครับหลังจากนั้นก็เลื่อนลูกศรล่างมาที่ลิงก์สาธารณะของคุณนะครับ แล้วก็กด Enter ครับ
Google Gemini document.
เราก็จะเจอ Storybook ต่างๆนะครับ ที่เราเคยแชร์เอาไว้นะครับ
Out of menu may link H T T P.
สร้างเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา
ผมก็จะลองกด Ctrl N นะครับเพื่อไปยังรายการส่วนท้ายนะครับ
สร้างเมื่อวันที่
Link H T T P button, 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 link H T T
สร้างเมื่อวันที่ยี่สิบสร้างเมื่อวันที่
สมมุติผมจะลบเรื่องไหนนะครับ ก็ให้เลื่อนลูกศรบน
Link H T T P S
นะครับ ไปเหนือลิงก์นั้นนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Space Bar นะครับ
button. Link a button.
ลบลิงก์สาธารณะไหม
Dialog.
ดูข้อมูลเพิ่มเติม
Button.
ยกเลิก
Button.
ลบ
แล้วก็กดลบได้เลย
Button collapsed.
นะครับ
บัญชีสร้างเมื่อวันที่
Link H T T P button.
ลบลิงก์ลบลิงก์แล้ว
Main landmark link H T T
สร้างเมื่อวัน
link a button.
Button, button,
ยกเลิก
button.
ลบ
Button collapsed.
อย่างนี้นะครับ ก็คือเราเจอลิงก์ปุ๊บนะครับ
ลบลิงก์แล้ว
เราก็เลื่อนลูกศรบนไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Space Bar นะครับ
Blank, main.
ถ้าเราต้องการลบทั้งหมดนะครับ เขาก็จะมีปุ่มลบทั้งหมด ซึ่งเราก็สามารถกดเพื่อลบทั้งหมดได้นะครับ สำหรับ Storybook นะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่านิทานสำหรับเด็กนะครับ ให้เด็กหรือให้นักเรียนฟัง นะครับ หรือว่าการสร้างสื่อเล็กๆนะครับ ไว้ประกอบการสอน หรือการสร้างสื่อความบันเทิงใจนะเอาไว้แบ่งปันกับกลุ่มเพื่อนนะฮะ ต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะใช้ Storybook เป็นเหมือนหนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ ผ่านตัวอักษรมุมมองของรูปภาพ แล้วก็แน่นอนว่ามีเสียงให้เราฟังด้วยนะครับ การสร้าง Storybook ตลอดจนการลบ Storybook ก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆ แบบ Quick Guide อย่างที่รายการของเราได้สาธิตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไปในข้างต้นเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ